ลัดดารมย์ Elegance วงแหวน-สาทรบ้านเดี่ยวริมถนนกาญจนาภิเษกใกล้เดอะมอลล์บางแค ที่จอดรถกว้างมากค่ะ จอดได้ถึง 6 คันเลย ตรงนี้จะมีประตูทางเข้าบ้าน ประตูเล็ก เวลาฝนตกหนักก็สามารถเข้าบ้านจากฝั่งนี้ได้เลยค่ะ ขนาดพื้นที่ 132 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 329 ตารางเมตร ห้องรับแขกตกแต่งด้วยกระจก ประตูบานเลื่อน สามารถเชื่อมต่อกับพื้นที่สีเขียวข้างบ้านได้ เป็นจุดพักผ่อนสายตา กระจกขนาดใหญ่ทำให้ภายในบ้านได้รับแสงสว่างจากธรรมชาติ ช่วยลดการใช้พลังงานไฟฟ้าได้ดี มุมนี้สามารถ built-in ผนัง ตกแต่งชั้นวางทีวีจอใหญ่ หรือทำห้อง home theater ได้เลยค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นโซนห้องครัวค่ะ ผนังกระจกดูโปร่ง ดีไซน์สวยงาม built-in เคาน์เตอร์ครัว อ่างล้างจาน พร้อมเครื่องดูดควันให้ค่ะ สามารถเปิดประตูเชื่อมสู่ลานซักล้างหลังบ้านได้ ทำพื้นลดระดับลงไปเป็นลานซักล้าง ซึ่งจะเชื่อมกับห้องของแม่บ้าน มีห้องน้ำแยกให้ในตัวแล้วค่ะ ขึ้นไปดูที่ชั้น 2 กันค่ะ พื้นที่ใต้บันไดก็ทำเป็นช่องเก็บของ มองขึ้นไปโถงบันไดดูสว่างและโปร่งโล่ง ด้วยฝ้าเพดานที่สูง และช่องแสงขนาดใหญ่ มาดูห้องนอนแรกกันค่ะ ห้องมีขนาดที่กว้างขวางพอสมควร สามารถวางเตียงนอนขนาด king size ตู้เสื้อผ้า และโต๊ะเครื่องแป้งได้อย่างลงตัว มีห้องน้ำในตัวให้ด้วยเพื่อความสะดวกสบาย โซน shower ด้านในติดฉากกั้นอาบน้ำให้เรียบร้อย ส่วนห้องนี้เป็นห้องที่อยู่ตรงกลางของชั้น 2 ติดแอร์ไว้ให้เรียบร้อย ห้องนี้มีขนาดกำลังดี และเช่นกันค่ะ มีห้องน้ำในตัวให้ค่ะ ถัดมาจะเป็นห้องนอน master bedroom เข้ามาภายในห้อง มีพื้นที่ที่กว้างขวางมากๆ จัดวางเฟอร์นิเจอร์หลักๆ แล้วห้องก็ยังดูโล่งอยู่เลย สามารถจัดห้องแบ่งออกเป็น 2 ส่วนใหญ่ๆ ก็คือส่วนพักผ่อนสามารถวางเตียงขนาด king size ได้สบาย และส่วนแต่งตัวยังสามารถจัดมุมโต๊ะทำงาน และมุมนั่งพักผ่อนได้อย่างลงตัว ภายในห้องน้ำของห้อง Master Bedroom มีขนาดกว้างกว่าห้องอื่น แบ่งออกเป็น 4 ส่วน คือ อ่างล้างมือ โถสุขภัณฑ์ shower และส่วนอ่างอาบน้ำค่ะ บริเวณรอบบ้านมีพื้นที่สีเขียว เหมาะสำหรับพักผ่อนสายตา เวลาเหนื่อยล้าจากการทำงาน กระจกขนาดใหญ่ทำให้ภายในบ้านได้รับแสงสว่างจากธรรมชาติ ช่วยลดการใช้พลังงานไฟฟ้าได้ดีค่ะ คลับเฮาส์ของทางโครงการ ก็ออกแบบมาในสไตล์ทัสคานีด้วยเอกลักษณ์ของโทนสี texture ผนัง ซุ้มประตูโค้ง และหลังคาทรงแบนสระว่ายน้ำของโครงการมีขนาดใหญ่พอสมควรเลยค่ะ เป็นสระระบบคลอรีน แยกสระเด็กและสระผู้ใหญ่ให้ ทางฝั่งขวามือจะมีซุ้มสำหรับนั่งเล่น หรือจะเดินขึ้นชั้นบนก็ได้เช่นกัน ด้านข้างวาง daybed สำหรับนอนพักผ่อนและอาบแดดค่ะ